สวัสดีค่ะ พี่กันสวนเห็ดกรรณิกานะคะ เช้าวันนี้เนี่ยพี่มาอยู่โรงเรือนเห็ดฮังการีนะคะ หรือทางเชียงรายเรียกว่าฟ้าขาว เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนวิธีเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่ามีลายใหม่เนี่ยถามเข้ามาเยอะว่าดอกขนาดไหนเราถึงจะเก็บได้นะคะ ก็ขนาดนี้เก็บได้นะคะเนี่ยค่ะ ช่อนี้เก็บได้นะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยก็ต้อง ทิ้งไว้ก่อนเนาะ แล้ววิธีเก็บนะคะ เราก็จะสอดมือไปอย่างนี้ แล้วก็ยกซ้ายยกขวาแล้วดึงนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจยังไม่คล่องก็อาจจะเก็บทีละช่อแล้วก็เรียง อย่างนี้นะคะ เวลาเรียงในตะกร้าเนี่ยนะคะ เราก็เอาอันเนี้ยค่ะ เรียงรอบเลย แล้วตรงกลางเนี่ย ก็เอาเนี่ยค่ะ ตีนเห็ดชนกันนะคะ เนาะ เดี๋ยวดูอย่างกลุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะลองเก็บให้ดูเนาะ เวลาเก็บก็อย่างนี้เลย ถ้าที่นี่ทำทีละช่อเนี่ย มันไม่ทันกินนะคะ เราก็อาจจะต้องเอา หลายๆช่อนิดนึงนะคะ จนกว่าเท่าที่มือเราจับได้แหละเนาะ สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างนี้ แล้วค่อยวางทีเดียว เพราะว่ามันมีหลายโรงเรือน ถ้าเราเก็บทีละช่อเนี่ย ในเชิง ปฏิบัติจริงๆอ่ะ มันจะ ค่อนข้างช้านะคะ แต่ถ้ารายใหม่ที่ยังมีจำนวนก้อนไม่เยอะ จำนวนโรงเรือนไม่เยอะนะคะ ก็ยังไม่คล่องก็เก็บทีละช่อยกซ้ายยกขวาแล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ โอเคเนาะ อย่างนั้นวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ